คือจะบอกว่าเนี่ยตอนนี้มันก็ใกล้ช่วงปีใหม่แล้วพี่ไปก็อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยนะดูแลรักษาหน้าให้แบบว่าสวยเพื่อเตรียมพร้อมพร้อมรับกับปีใหม่นิดนึงเพราะวันนี้สาวที่จะมาเจอเราเนี่ยเขาสวยที่สุดในประเทศ
ใคร อืมอืมอืม อ่า มีตำแหน่งไหม
มีตำแหน่งพี่หมิงชาลิสาที่สำคัญเขามีเมนูจานเด็ดให้เราด้วย
เกี่ยวกับเมนูสุขภาพ
ใช่
คุณผู้ชมครับถือโอกาสนี้นะฮะเราไม่เจอคุณหนิงนานมากนะฮะโดยเฉพาะตัวผมเองนะครับ
ไม่ได้ไปค่ะ
ผมจะ ก็คงจะไม่ได้เจออีกนาน
<laughs> อยู่นี่แหละค่ะ
อีกนานเลยแหละกว่าจะได้เจอกันหนิงนะ
ตามไปไปเลยค่ะกับร้าน A Little While นะคะไปเจอพี่หมิงกันดีกว่า
ช่วงอร่อยจานเด็ดสนับสนุนโดย วุ้นเส้นตรามังกรคู่คุณภาพทุกเส้นอร่อยทุกคำ แค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสผลิตภัณฑ์ตราทิพรส
อร่อยจานเด็ดมาแล้วค่ะวันนี้นะคะไปแต่งตัวสวยๆเพราะว่าเราอยู่กันที่ร้านนี่เลยค่ะ A Little While นั่นเองนะคะแต่ที่พิเศษกว่านั้นนะคะเรานัดแขกรับเชิญที่หน้าตาสวยมากเขาบอกว่าวันนี้นะเขาจะมาล้วงลับเคล็ดลับเด็ดนะคะของเมนูจานเด็ดที่เป็นเมนูจานโปรดของเขาเขาแอบบอกไปมานะคะว่าเขามีเคล็ดลับในเรื่องของการดูแลผิวดูแลผมดูแลสุขภาพมาให้ด้วยถ้าอยากรู้ว่าเขาเป็นใครตามไปมาเลยค่ะ A Little While สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไป
สาวสวยที่เรานัดไว้นะคะแล้วบอกว่าเขาเนี่ยแอบมาเตรียมสูตรโอ้โหเด็ดเคล็ดลับนะคะมาทำให้เรากินนั่นคือพี่หมิงคนสวยของเรานั่นเอง
อ๋อค่ะ
พี่หมิงทำไมถึงชอบร้านนี้ A Little While
คือชอบอาหารไทย เขาเป็นร้านอาหารที่มันรักสุขภาพด้วยเพราะ
กินแล้วไม่อ้วนใช่ไหม
ใช่คือพี่เนี่ยก็ต้อง diet เราก็ต้อง diet ทั้งคู่นะ
<laughs> เพราะว่าเราอายุมากแล้ว
ใช่เอายังไม่พูดเลยอายุพออยู่แค่นั้นแต่วันนี้ถ้าไปคิดว่าไปอายุมากแล้วพี่ก็มีเคล็ดลับมาทำให้ดูแบบสตาร์ฟความเด็กเอาไว้เออ
อ๋อนอกจากซับความเด็ดวันนี้เนี่ยนะคะมาล้วงลับเมนูสูตรเด็ดนะคะของร้าน A Little While ซึ่งพี่หมิงจะเป็นคนทำและมีสูตรเด็ดเคล็ดลับด้วยวันนี้เราจะทำเมนูอะไรกันนะคะ
ใช่ค่ะ ทำลาบปลาแซลมอน
ลาบปลาแซลมอนออกฟิวชั่นกึ่งกึ่งฟิวชั่นนิดๆซึ่งไม่อ้วนและมีเคล็ดลับเด็ดเริ่มกันเลยดีกว่ามาค่ะ
ใช่ ก็คืออย่างแรกนะคะคุณผู้ชมก็คือจะมีปลาแซลมอนนั่นเองนะคะ
ซึ่งหั่นเป็นลูกเต๋านะคะจะได้ทานง่ายๆใส่ลงไปเลย
ใช่ ใส่ลงไปเลยใส่ปุ๊บเราก็จะใส่น้ำมะนาวค่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่อยากทำให้ตัวปลาต่างๆคาวนะคะก็ใส่น้ำมะนาวลงไปก่อนนิดนึงก่อน
ใช่ใช่แล้วต่อไปค่ะเราก็จะมีข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
แล้วก็พริกนะคะ
ควรจะน้ำปลาสักนิดนึง
ใช่
มา
อ่ะให้ปลาใส่
ใส่น้ำปลาค่ะเยอะไหมคะ
นิดเดียวพอ
โอเคเพื่อเพิ่มรสชาติเฉยๆและเพิ่มความหอมเท่านั้นเอง
พอแล้วพอละ ใช่ โอเค ใส่ผักลงไปนะคะหอมแดง
ใบมะกรูดมะกรูด
ใบมะกรูดเข้าไป
ต่างๆผักชงผักชีต่างๆใส่เข้าไป
นะคะ นี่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  นี่เสร็จแล้ว
เอาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่เลยค่ะเห็นไหมคะสวยงามแต่ยังไม่เสร็จเพียงเท่านี้
ทานได้เลย อ้าวยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
เพราะว่าพี่มีเคล็ดลับนี่
อ้าวอันนี้คือ
คอลลาเจนสกัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ โรยไปอย่างนี้เลยค่ะ
แล้วคอลลาเจนมันใส่ในอาหารได้เหรอ
ใส่ได้เลย แล้วพี่คลุกไปเลยค่ะเห็นไหมคะ
เฮ้ยเขาเขาหายไปเลยอะ
ใช่ หายไปแล้ว เขาจะละลายและซึมเข้าไปในกับข้าวที่เรารับประทาน
ไม่แต่ว่ากลัวอย่างหนึ่งว่าเวลาใส่เข้าไปอย่างเงี้ยกลัวว่ารสจะเปลี่ยนหรือเปล่า
เดี๋ยวให้ชิม
อ่ะต้องลองชิม
ต้องลองชิมเอาจานมาเลยเดี๋ยวจะให้ปลายชิมเลย
อ่ะมาอันนี้อ่ะ
ขอแต่งแต่งแต่งหน้านิดนึง
แต่งหน้าเพื่อความสวยงาม
นะคะแต่งหน้าชึ
ด้วยผักชี
บนี่
ผักต่างๆไว้เคียง
นี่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 ไป
พริกพริกพริกนิดนึงไหมพริกนิดนึงเพื่อความหอมและสวยงาม
อ่ะพริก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  อันนี้นี่นี่นี่อ่าใส่แล้ว
เรียบร้อยค่ะนี่นะคะเป็นเมนูจานเด็ดนั่นคือลาบปลาแซลมอนนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมว่ารสชาติจะเป็นยังไงได้เวลาชิมแล้วค่ะต้องบอกว่าเป็นครั้งแรก
อ่ะหนูลองชิม
อ่ะมาคือตอนแรกเรากลัวว่ารสเขาจะเปลี่ยนนะคะเพราะว่าเราไม่เคยไงอ่ะมาลองดีกว่า
อืม ใช่ อ่ะลองชิม ต้องถามกันว่ามันเหมือนใส่คอลลาเจนลงไปหรือเปล่า
ไม่เหมือนเลยคุณผู้ชมต้องบอกนะคะว่ารสชาติไม่เปลี่ยนเลยแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวใดๆเลยคือเหมือนเราทานอาหารปกติเพียงแต่ว่าเราได้คุณค่าจากตัวคอลลาเจนเพิ่มขึ้นเท่านั้นเอง
อืม ใช่เขาก็ช่วยเรื่องของผิวนะคะ คือมันจะมาเติมเต็มขึ้นทำให้ผิวเราฟูขึ้นค่ะยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเรื่องของไขข้อต่างๆ
ค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยใส่ส้นสูงเยอะนะเราเดินแล้วก็จะเจ็บเข่าแป๊บๆอย่างเงี้ย
อืม เออ หรือบางทีเราอาจจะได้ยินเสียงกระดูกตัวเองกรอบแกรบกรอบแกรบนั่นคือเป็นสัญญาณว่าเอ๊ะคอลลาเจนในร่างกายเราเริ่มน้อยลงแล้วล่ะ
เออ ใช่แล้วหมิงก็แนะนำคุณแม่เนี่ยเขาอายุหกสิบแล้ว เขาก็เริ่มแบบขัดหัวเข่าอะแล้วก็นั่งขัดสมาธิไม่ได้นั่งพับเพียบไม่ได้เดินขึ้นบันไดบ่นอะไรอย่างเงี้ยเออแต่พอให้ทานปุ๊บแค่แป๊บเดียวนะ
ค่ะ อืม ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่ก็แบบไม่บ่นแล้วว่า
ดีขึ้นเลย
เออดีขึ้นเลย
ไม่อย่างในอาหารปกติพี่หมิงมันมีตัวคอลลาเจนอยู่แล้วไหมอย่างปลาแซลมอนอย่างเงี้ยเขามีอยู่แล้ว
มีค่ะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีเยอะๆ คือพวกตามหนังหมูอะ
เอ้
หนังหมู
ย ไม่ได้สิ
ขาไก่อย่างเงี้ยเออ
กินหนังหมูมันก็พกคูณส่วนอื่นสิ
ไม่เออ ใช่ไงคือเราไม่สามารถกินได้ทุกวันเข้าใจป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวของเนี่ยของปายมีน้ำหนึ่งแก้วต่อไปของพี่หมิงมีสอง
เออ จะเทียบให้ดูอันนี้คือน้ำเปล่าธรรมดา
บอกบอกให้คุณผู้ชมฟังสิ
แต่อันนี้คือน้ำเปล่าที่ใส่คอลลาเจนสกัด
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพี่ลงไปแล้ว ถ้าเราทานคอลลาเจนสกัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะไม่สะสมในร่างกาย
คือถ้าเกิดว่าตัวคอลลาเจนที่ดีก็คือเขาต้องละลายไปเลย
ต้องละลายค่ะ
ชงก็ได้ดื่มก็ได้ง่ายที่สำคัญสะดวกอร่อยแล้วก็มาปรุงอาหารแบบนี้ได้รสชาติไม่เปลี่ยนไม่คาวแล้วที่แล้วเราเป็นผู้หญิงนี้ต้องดูแลตัวเอง
ค่ะ ซึ่งวันนี้มาอร่อยช่องห้า ก็มีสิทธิพิเศษมาฝากคุณผู้ชมอร่อยช่องห้าในช่วงอร่อยจานเด็ดนะคะ ก็รับไปเลยค่ะ หนึ่งและแถมให้อีกหนึ่ง แต่ว่าจำกัดสายที่ ยี่สิบ สายเท่านั้นนะคะรีบโทรกันเข้ามานะคะ
อืม วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่หมิงมากนะคะที่นอกจากสวยใจดีแนะนำเคล็ดลับดีๆให้เราด้วยและนี่ทำอาหารอร่อยๆให้เราด้วยขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะป้าขอบคุณค่ะ
ต้องขอขอบคุณร้านนี้ด้วยนะคะ Little While ค่ะก็คือมีอาหารเยอะแยะมากมายพี่หมิงก็แนะนำมานะคะถ้าเกิดว่าใครดูก็เกษตรนวมินทร์นะคะ
ค่ะ
Little While ค่ะรับรองว่าอาหารอร่อยถูกใจแน่นอนค่ะช่วงหน้าไปกับพี่เจี๊ยบนะคะจะพาไปชวนชิมที่ไหนต้องรอติดตามค่ะ
คอราเฮลท์ โทร ศูนย์สอง สองเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าสองเก้า